แสดงความเมตต
นี่เจ็ดร้อยห้าสิบตัวที่สองตัวที่สาม
นี่คือสิ่งที่ฉันสมควรได้รับ
ว้าวร่ำรวยกันทุกคน
สี่ร้อยห้าสิบตัวที่สี่สามร้อยอุ้ย ตายแล้วตามคำขอขอห้าหกได้ไหมเออห้ามาแล้วหกมาดิอู้เจ็ดร้อยห้าสิบตัวที่ห้า
นี่คือสิ่งที่ฉันสมควรได้รับ นี่คือสิ่งที่ฉันสมควรได้รับ
หกมาอุ้ยหกมาอีกแล้วสามร้อยเจ็ดขอเจ็ดแปดเจ็ดแปดได้ไหม สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กับเกมยิงปลานะคะทุกคนชื่อเกมว่ายิงปลาหรรษานะจ๊ะค่าย FC นะคะเพื่อนๆอ่ะวันนี้เราพกทุนมาที่ห้าร้อยบาทเราขออนุญาตตั้งเป้าไว้สักสี่ห้าพันก็แล้วกันนะคะเรามาดูกันว่าจะได้ตามที่เราตั้งเป้าไว้หรือเปล่านะคะทุกคนอ่ะกรุบกริบไปก่อนเลยเข้ามาถึงก็ ใส่เบ็ดสามไปก่อนเลยนะคะตัวปลานี้ค่อนข้างอืดอุ้ยได้เยอะอยู่นะปลาเคี่ยวเลยเนี่ยโอ้โห
น่าทึ่ง
ปลาอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้พระเจ้า
มาดิลูกเอออุ้ยได้เยอะเหมือนกันร้อยห้าสิบเอาดิ อุ้ยเยอะนะจ๊ะร้อยห้าสิบนะเบ็ดสามนะ เอาดิ เราใช้วิธีเล็งเป้านะคะทุกคนเห็นไหมที่มันวูบวาบวูบวาบนะ วิธีเล็งเป้านะคะทุกคนหรือว่าจะใช้เป็นโหมด auto ก็ได้นะคะเพื่อโฟกัสตัวปลาที่แม่นยำนะจ๊ะทุกคนไม่ต้องกดให้เมื่อยมือด้วยสำหรับ
ตราบใดที่คุณมีเงิน
สายขี้เกียจก็แนะนำให้กดเป็น auto ไม่ก็เล็งเป้านะจ๊ะ
ใครๆก็สามารถตกปลาได้
มา อบอบออกมาแล้วมันตัวอะไรก็ไม่รู้จักอะทุกคนเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้
ใครก็อยากคิดที่จับฉัน
ใครรู้ก็บอกหน่อยนะจ๊ะทุกคนมันคือโตอีหยังน่ะ
ฉันมีเงินเยอะ ใครกล้าขวางทางฉัน
เต่านำโชคตัวคูณสูงสุดถึงสามร้อยเท่ามาแล้วมา มามาดูกันสิ
คุณอ่อนโยนหน่อยไม่ได้หรอ
อุ้ย ง่ายเวอร์ เราจะเล่นขยับเบ็ดไปเรื่อยๆนะคะอุ้ยได้กระสุนฟรีมาด้วยเอาเอาดิมาไหมเนี่ยกระสุนฟรีกระสุนเปล่าหรือเปล่าเนี่ยมาทำไม มาแล้วไม่ได้มาทำไมก่อนแม่คุณ โอ้ อ่ะแล้วก็ใส่มันไปเลยขอเหอะสักตัวสองตัว
นี่คือสิ่งที่ฉันสมควรได้รับ
นี่แน่สามร้อยมาแล้วขออีกตัวสองตัวก็ได้เมื่อกี้พูดผิดขอแค่ตัวเดียวสองสามตัวก็มาดิ ขอเหอะสองสามตัวนะมาดิ มาเหอะ ไม่มาวะ มาได้ไหมล่ะ
แสดงความเมตต
นี่เจ็ดร้อยห้าสิบตัวที่สองตัวที่สาม
นี่คือสิ่งที่ฉันสมควรได้รับ
ว้าวร่ำรวยกันทุกคน
สี่ร้อยห้าสิบตัวที่สี่สามร้อยอุ้ย ตายแล้วตามคำขอขอห้าหกได้ไหมเออห้ามาแล้วหกมาดิอู้เจ็ดร้อยห้าสิบตัวที่ห้า
นี่คือสิ่งที่ฉันสมควรได้รับ นี่คือสิ่งที่ฉันสมควรได้รับ
หกมาอุ้ยหกมาอีกแล้วสามร้อยเจ็ดขอเจ็ดแปดเจ็ดแปดได้ไหมเจ็ดเจ็ดเจ็ดอยู่ไหนไปแล้วโอ้โหเบ็ดสามได้เยอะโอ้โห ยิงมาหกตัวนะคะขึ้นมาสามพันแล้วตอนนี้เป็นยังไงล่ะเอาเรื่องมาขอขอขออีกขออีก ขออีกกระสุนฟรียี่สิบนัดก็เอามาชอบศูนย์เปล่านะเราไม่ค่อยมักมันเลยมันเป็นอะไรของมันก็ไม่รู้เนี่ยเฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย มา ขอสี่ซ่าห้าพันนะวันนี้ได้หรือเปล่า
ว้าว
ว้ายได้ตัวคูณนะคะทุกคนวงล้อตัวคูณอ่ะกดมันไปเลยนี่เนี่ยหมุน
รวยเละแล้ว
สองร้อยก็ได้อย่าสี่สิบมันชอบได้แต่สี่สิบเนี่ยงงมากเหมือนกัน สี่สิบตลอดอย่าอย่าอุ้ยได้แปดสิบแบบวันนี้เอ้ย มาดีสองร้อยสี่สิบคะแนนนะคะคูณไปดีแปดสิบคูณสามนะคะทุกคนแปด สาม ยี่สิบสี่กรับมาสองร้อยสี่สิบเลยนะคะทุกคนวงล้ออยู่ที่ตัวคูณไหนก็เอามาคูณตัว bet ที่เรา
ฉันมีเงินเยอะ
ตั้งไว้ได้เลยนะคะทุกคน
ใครกล้าขวางทางฉัน
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะคูณให้เมื่อยทำไมมันก็คูณให้อัตโนมัติแล้วนะ อ่ะปลาเล็กปลาน้อยเพื่อนๆสามารถเก็บได้เลยนะคะ แต่เราก็จะไป ตัวใหญ่ๆหน่อย อ่ะใครเซฮัลโหลฉันมาอ่ะตอบแป๊บอ่ะ
ว้าว คุณโชคดีมาก
อุ้ยตัวแรกมาแล้วมันมาอีกแล้วห้าร้อยเต่านำโชคตัวที่สองสามสี่มาลูกหนึ่งมาแล้วหนึ่งมาแล้ว สองสองอยู่ไหนตอนนี้เราขยับขึ้นมา bet ห้าแล้วนะคะทุกคน สองสองไปไหนอะ โอ้โห bet ห้าไม่เอาเรื่องเลยว่ะ สอง สองหายไปไหนอะ สองไปไหน สองจ๋า ยังคงเงียบ
แสดงความเมตตา
เออสองมาแล้วสามสามมา
ว้าวร่ำรวยกันทุกคน
สามมาแล้ว สี่ สี่สี่อีกเจ็ดร้อยห้าสิบขอพันสองพันอะไรก็ว่ามา ขออีกเอา สี่ไม่มาว่ะโอ้โห ปรับขึ้น bet ห้าแต่ว่าได้เท่าตัว bet สามเมื่อกี้เลยเจ็ดร้อยห้าสิบอะทุกคน
คุณตีฉัน
ไม่เป็นงี้อะ ไม่เป็นไร ไปกันต่อ
คุณอ่อนโยนหน่อยไม่ได้หรอ
เก็บปลาเล็กปลาน้อยก่อนนะคะปลาตัวกลางๆเก็บได้หมดเลยนะคะทุกคนนี่ว่ายวนไปวนมาแล้วก็นี่ใส่มันไปเลย เล่นง่ายยิงง่ายนะคะ FC วันนี้เกมยิงปลาหรรษานะคะเพื่อนๆคนไหนที่ผ่านมาเห็นนะคะที่อยากลองตามเกมที่น้องนำมารีวิววันนี้ก็สามารถตามมาได้ที่แอดก่อนนะคะใส่แอดก่อนและตามด้วย เอ็ม เอ เอ เก้า นะจ๊ะทุกคนรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนี่ก็จะแบบที่เราเล่นเลยนะคะทุกคน ไม่ใช่หน้ามงหน้าหมาใดๆนะคะทุกคน หน้าของเรานี่เองนี่แหละ ขอสวยๆลูก มาสิวะ มาดิมาเหอะขอร้อง เราอยู่ที่ bet ห้าเหมือนเดิมนะคะทุกคนเอ้ยมันไม่เปลี่ยนด่านให้สักทีวะ สำหรับห้องนี้นะคะเริ่มต้นกระสุนที่หนึ่งบาทนะคะทุกคนไปจนถึงหนึ่งร้อยกันเลยนะคะทุกคน เพื่อนๆก็เข้ามาเล่นได้ทุนน้อยอย่างเงี้ยเล่นได้หมดเลย สายยิงปลาห้ามพลาดนะคะทุกคนต้องเกมนี้เลยค่าย FC มีให้เลือกเล่นหลายเกม อ่ะเปลี่ยนด่านกันก่อนนิดนึง เปลี่ยนด่านเปลี่ยนด่านปลาเล็กปลาน้อยปลาดาวโผล่มาโหตาแป๋วแหววมากสีชมพูโอ้โห happy happy มีความสุข มา มาเหอะ เมื่อไหร่จะผ่านไปเนี่ยปลาใหญ่เข้ามาได้แล้ว เราจะไม่ค่อยอินกับปลาเล็กปลาน้อยเนาะ เปลืองกระสุนอะมันได้น้อยทุกคน แต่มันได้น้อยมาก แต่ใครที่เหงาๆอยากเก็บรอเก็บได้เลย เอ้ย มาละปลาใหญ่กำลังเข้ามานะทุกคนรอสักครู่นะคะ นี่ปลาไล่ๆเข้ามาละไล่ระดับขนาดตัวเข้ามาแล้วนะคะ ตอนนี้
คุณตีฉันคุณตีฉัน
เอ้ ยอู้ได้สองร้อยเยอะอยู่นะ ว่าไม่ได้ เออ ว่าบ่ได้เด้อ มันหลายคัน มา อีกไซส์หนึ่งกำลังตามมานะควรตามมา อัพใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ฉันมีเงินเยอะ ใครกล้าขวางทางฉัน
เต่านำโชคกำลังมาอีกแล้วนะคะ เราขอแบบสักสิบตัวได้ไหมแบบบุ้ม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 รัวๆอะไรอย่างเงี้ย มันจะโคตรสวยมากเลย มา ตัวที่หนึ่งอยู่ไหนจ๊ะ ตัวที่หนึ่งอยู่ไหนคะ
ขอแสดงความยินดีที่ได้รับรางวัลใหญ่
เออมาแล้วเจ็ดร้อยห้าสิบอู้ทำไมได้เท่าเบ็ดสามเลยวะ ตัวที่สอง
ว้าวร่ำรวยกันทุกคน
สองห้าร้อยอู้ย น้อยเกิน มาอีกตัวที่สาม สามไม่ค่อยจะมาโหเบ็ดสามนี่ขึ้นห้าหกตัวงงมาก กินอะไรกินสุราแอลกอฮอล์ ตัวที่สามไม่โผล่โอ้โหกระสุนฟรีมาหน่อยจ้า ขอหน่อยจ้า อังเปาก็ไม่มานะคะ ตอนนี้อะไรอะไรก็ไม่มาเลยหัวร้อนแล้วนะจ๊ะตอนนี้รู้สึกจะป่วยนะคะ ตอนนี้กับเกม โอ้โห เครียดจนจะไข้แตกไข้แตนกันเลยทีเดียวกุมขมับ
ตราบใดที่คุณมีเงิน ใครๆก็สามารถตกปลาได้
มา เก็บปลากลางๆไปก่อนนะคะ ทุกคนไปแล้วเต่านำโชคของเรา
คนไม่มีโชคไม่รวย
อ้า ได้อั่งเปาดีๆดีๆซ้ายขวาหน้าหลังกลางแล้วก็โอ้โหน้อยสุดเลยสามร้อยห้าสิบได้อยู่ไม่เป็นไรก็มันฟรีอะเนาะเก็บๆมาเหอะ มาเข้ามาถึงช่วงท้ายของเราแล้วนะคะทุกคนมันจะถึงไหมเนี่ย
ฉันมีเงินเยอะ
ช่วงท้ายของเราถ้าไปไม่ถึงก็เอาเท่านี้นะคะ
ใครกล้าขวางทางฉัน
ทุกคนเป้าเราไม่ถึงเราตั้งเป้าไว้ที่สี่ประมาณสี่ห้าพันเนาะแต่ถ้าไม่ถึงก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าได้ก็ดีอ่ะมันคือแบบมันเกินตามเป้าหมายเราก็ดีใจเนาะเล่นแบบให้ตั้งเป้าหมายนะคะทุกคนอย่าตะบี้ตะบันกดนะเอาไว้ตัวแรกพันห้าสวยโอ้โหถึงเป้าถึงฝันขออีกตัวอีกตัวพันห้าตัวที่สองมาดิ
นี่คือสิ่งที่ฉันสมควรได้รับ
ขอแสดงความยินดีที่ได้รับรางวัลใหญ่
สองโอ้ยสองห้าร้อยเก็บมาก่อนเก็บมาก่อนเก็บมาก่อนถึงเป้าแล้วทุกคน ขออีกตัวตัวที่สามพันห้าช่ำๆมา มาดิอู้เจ็ดร้อยห้าสิบตัวที่สามมาแล้วตัวที่สี่มาสี่ขอสี่อีกสี่
ขอแสดงความยินดีที่ได้รับรางวัลใหญ่
สี่อยู่ไหน พันห้า อ้าว
ว้าว
โอ้ยเจ็ดร้อยห้าสิบมา
คุณโชคดีมาก
เป้าแล้วทุกคน ขาดทุนเหลือทุนเหลือทุนตามทุนตามทุนโอ้ยอีกเก้าวิโอ้ยไม่เป็นไรนะทุกคนเอาแค่นี้พอโอ้ตั้งเป้าสำเร็จนะคะวันนี้เราเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนไว้มาเจอกันใหม่